มองอะไรกันวะหืพวกเจ้ามองอะไรกัน ไม่เข้าใจ โอ้โห ช่วงนี้ยังไม่มีคลิปจะลงด้วยอะทำไงกันดีอะ ไม่รู้คนชอบอะไรอะไรกันอะทำไปหมดแล้วอะทำทุกอย่างแล้วแต่ไม่มีอะไรจี ยอดวิวก็ไม่ขึ้น ขึ้นก็ขึ้นแต่เท่าเดิมเท่าเดิมอะมันน่าเบื่ออะเข้าใจป่ะ เฮ้ยช่วงนี้วงการเกมก็ห่างหายกันไปตั้งนานนะครับผม ผมจะกลับมาเล่นเกม Dead by Daylight ผมจะเป็นฆาตกรนะครับ จะไปไล่ตบพวกเด็กๆทุกตัว แค่นั้นแหละ ไม่ต้องพูดอะไรมาก พูดพร่ำทำเพลงเยอะแยะ เดี๋ยวผมเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับ โอเคไปเลย โอ้ย โอเคครับทุกคน ตอนนี้ช่องผมก็ได้จัดกิจกรรมแจกตังค์นะครับ เป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้เป็นเงินที่จำนวนเยอะนะครับผม ให้ด้วยความสนุกสนานนะครับ ผมจะให้เลือกเลขหนึ่งถึงเลขยี่สิบห้านะครับ แต่ผมยังไม่ได้บอกทุกคนนะครับว่าให้เลือกไปทำไมนะครับผม โอเค เลขที่มีผมก็จะเมมไว้แล้วนะครับ ก็จะมีเลขเจ็ด เลขสิบเก้า ยี่สิบสาม แล้วก็บาบานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสุ่มเลขนะครับผม เข้าเว็บสุ่มเลขกันเลย เขียนไปสุ่มเอา สุ่มเลข เนี่ยครับ โปรแกรมช่วยสุ่มนะครับ ก็จะเป็นเว็บที่หลายๆคนใช้กันนะครับผม ผมก็จะใส่ไปหนึ่งถึงยี่สิบห้านะครับ แรนดอมนะครับ โอเค ออกเลขเจ็ดนะครับผม ไม่รู้เลขเจ็ดมีไหมนะ โอเค เลขเจ็ดก็จะเป็นคนแรกที่มาคอมเมนต์ผมนะครับ ก็ดีใจกับนาทิชาด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมว่าจะทัก ไอ บี เขาไปเลยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่ต้องเอาคุณนานิชามาออกกล้องนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะทักเขาไปเลยนะ สวัสดีครับ คุณถูกรางวัล คุณถูก รางวัล รางวัล ของช่อง Eviday นะครับ อันนี้คือเขาเป็นเพื่อนผมนะครับ ก็จะพูดจากัน อาจจะพูดมึงกูอะไรอย่างงี้นะครับ เป็นเงินจำนวนหนึ่งร้อยบาท เงิน จำนวน หนึ่งร้อยบาทครับ โอ้โห พูดแล้วอายเลยว่ะ ละอายปากเลยหนึ่งร้อยบาท มึงให้กูไปคอมเมนต์ ต้องพูดแก้ไปก่อน อาจ <laughs> จะไม่เยอะ อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ เป็นกิจกรรม เล็กๆ น้อยๆ ของ ช่องนี้นะครับ รบกวน ส่งเลข บัญชีทีนะครับผม
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่
โอเคครับผม ตอนนี้คุณณนิชาหรือว่าชื่อเล่นว่าออมเนี่ย เขาก็ได้ส่งชื่อบัญชีมาแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็จะทำเป็นการโอนเลยนะครับ ตังในบัญชีผมก็ร่อยหรอแล้วนะครับทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ได้บอกผมรวยนะครับ แต่ ก็นั่นแหละครับ ผมอยากจะแจกอ่ะ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการโอนเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะส่งสลิปไปให้เขานะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ส่งสลิปโอนเป็นที่เรียบร้อยให้เขาแล้วนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับผู้ร่วมกิจกรรมด้วยนะครับผมผมก็จะไม่ได้บอกนะครับว่าจะเอาอะไรมาแจกนะครับเพราะว่าถ้าบอกไปคนก็จะรีบมาคอมเมนต์นะครับโอเคครับนี่ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ผมได้จัดขึ้นนะครับผมโอเคอาจจะไม่ใช่เงินจำนวนเยอะนะครับก็ขอให้หนึ่งร้อยบาทได้มีส่วนช่วยในชีวิตประจำวันแต่ละคนนะครับ โอเคเขาจะเอาไปทำอะไรผมว่าไม่รู้หรอกนะแต่คือผมได้ให้แล้วอะโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในเกมดีกว่าครับไปโอ้โห เกม Dead by Daylight ไม่ได้เล่นมาตั้งประมาณสองเดือนกว่าเลยนะครับทุกคนแต่วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นฆาตกรนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับโอ้ยแรงตกมาแรงยี่สิบเลยอ่ะไม่ได้เล่นประมาณสองเดือนอ่ะโอ้โห แต่แต้มเลือดแล้วก็ รู้อยู่นะครับก็หายเลือดตัวละครที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ชื่อว่า The Nightmare นะครับ เพราะว่าผมว่าชำนาญตัวนี้มากที่สุดอ่ะเออไม่อยากจะคุยเยอะหรอกอืมแต่ไม่กด shift ให้ดูนะตอนเนี้ยเพราะมันจะมี skill warp ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมี skill warp ด้วยนะครับแต่ผมจะไม่ใช้นะครับผมจะกดแค่วาง trap แล้วก็ตีรัวๆตอนนี้ผมก็จะเวลแปดสิบนะครับผมไม่ใช่แปดสิบบาทนะครับเวลแปดสิบนะครับดูความชำนาญก็น่าจะรู้อยู่นะครับผมโอเคส่วน perk ที่ผมจะเอาไปในวันนี้ก็จะเป็น perk ตีเร็วนะครับผมแล้วก็ perk No One นะครับถ้าเท่าที่จำไม่ผิดนะครับผมก็จะเป็น perk No One นะครับ perk นี้โอเคถ้าพูดคลิปนี้พูดเร็วไปก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีอาการคึกเขิมคึกขนองอยากตีคนเยอะครับผม เออไม่ได้ขี้โม้หรอกแต่พูดจริงๆต่อไป perk ต่อไปก็จะเป็นแท่นบูชาชั่วร้ายนะครับผม มันก็จะเป็น perk สำหรับ คุมห้อง วี ไอ พี นะครับเราใส่ วี ไอ พี อยู่แล้วเล่นเดินในแม่ก็ต้องคุมห้องอยู่แล้วเปล่าเรื่องความเกรียนอ่ะต้องยกให้ผมเลย perk สุดท้ายก็จะเป็นเครื่องกล่อมเด็กนะครับเอ้ยเพลงกล่อมเด็กนะครับผมก็จะกระทืบเครื่องแรงประมาณนั้นนะครับ พวกอุปกรณ์เสริมอะไรเงี้ยผมจะไม่เอาไปเลยนะครับผมเพราะว่าผมอ่อนให้พวกเขาหน่อยครับแรงยังยี่สิบอ่ะไม่อ่อนให้เด็กๆได้ไงโอเคเครื่องเส้นนะครับก็จะออกเป็นเค้กนะครับผมเค้กขยักขยงอะไรสักอย่างนะครับมอบแต้มเลือด หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะในทุกหมวดหมู่สำหรับผู้เล่นทุกคนในเกมนี้นะครับไม่อยากพูดเยอะเสียเวลาเดี๋ยวเราไปคุยในเกมกันดีกว่าครับโอเคไปเลยบ๊ายบาย ทุกคนครับผมก็ไม่รู้นะครับผมว่าตานี้ผมจะเก็บสีได้ไหมนะครับ
Nope.
ผมว่าไม่อยากเอาข้ออ้างที่ไม่ได้เล่นสองเดือนมาเป็นข้ออ้างหรอกนะครับแต่ก็น่ารู้อยู่เนาะคนไม่ได้เล่นสองเดือนเนี่ยเป็นยังไง โอเคแต่ผมว่า นั่นแหละระดับ Eviday กลัวที่ไหนล่ะเดี๋ยวโชว์เพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆแม่งชอบบอกผมเล่นกากอย่างงู้นอย่างนี้มาดูผมเล่นเป็นฆาตกรดีกว่าง่ายๆแค่นั้นแหละโอเคก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ถูกใจกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในตานี้ด้วยนะครับผม โอเคแล้วก็อย่าลืมกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ผมทำโง่ๆเง่าๆด้วยนะครับจะได้ดูความกากหรือว่าความเก่งในตอนนี้นะครับว่ามันจะเปรียบเทียบกันประมาณเท่าไหร่นะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็บ่นเยอะไปมากแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่าครับไป โอ้โหก็กว่าจะเจอห้องนะครับก็นานประมาณห้านาทีเลยนะห้านาทีก็ถือว่านานมากเลยนะครับผมตอนนี้ก็จะเจอโอ้โหสายฮิวสายปั่นเครื่อง <laughs> เย็ดเด้อ ไอ้ยามันอย่ามาโค่นพี่อะเปล่ามาดีผมไม่ได้กลัวหรอกแล้วนะครับผมไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะครับไอ้พวกหน้านอนนะไม่อยากจะพูดมาก หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับผมว่าทำไมเสียงไมค์ผมเปลี่ยนนะครับพอดีผมเปลี่ยนหูฟังแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอแรกที่ผมได้ test ไมค์หูฟังด้วยนะครับเขาเปลี่ยนรูปภาพด้วยนะครับผมในตอนโหลดนะครับโอเคตอนนี้เราก็อยู่ใน ด่านที่ชื่อว่าบทบทน้อยอะไรนะลาบทหรือบทโอ้ยเฮ้ย มันคนละโลกเลยว่ะมันโหเล่นเหมือนไม่เป็นเลยครับทุกคน แต่ผมรู้แค่ว่าต้องเดินหาแท่นความฝัน คือก่อนที่ผมจะมาเล่นเนี่ยผมไม่ได้ warm อะไรเลยนะครับผมไม่ได้ warm สักตาคือผมมาด้นสดในนี้เลยนะครับ โอเคถ้าเราจำได้เอ้ยเหมือนมีเสียงใครเสียงใครใครอยู่ จะพยายามวางนะครับโอ้ยแม่งไม่ถนัดจริงๆว่ะทุกคน เฮ้ยเจอเจอเจอเราเจอเราเจอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันมันเนีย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 นเฮ้ยเฮ้ยมันยืนนิ่งมันยืนนิ่งให้เราอ่ะ โอ้ คนนี้แต่ผมไม่ผมไม่ปานีใครเลยนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยมันจะจูกมันจะจูกผมมันจะจูกผม ยอมได้ไง ฮ่าบาคังไล่เด็ก โอ้ อ่าเท่เท่วนหน่อยวนหน่อยเท่เว้ย กูว่าแล้วอันนี้เอา เพื่อนเพื่อนหนีไปไหนกันหมดละเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เขาเล่นหน่อยนะครับผมปล่อยไปฮะ แรงยี่สิบนะเราอย่าไปเอาอะไรมากเนาะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะเออดีแอบดูแอบดูแอบช่วยเพื่อนยิงด้วย เดี๋ยวเราปล่อยเขาไปช่วยกันก่อนนะครับผมเรากระทืบไม้ตรงนี้ไป โอ้ซ่อมอุ้ยรักษากันเจ็บด้วยอ่ะ ผมว่าด่านนี้ผมว่าไม่น่าจำเป็นต้องทำอะไรมากนะครับเพราะว่า เขาค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับผม เฮ้ย แล้วอะไรมันมีอะไรบนหัวด้วยอ่ะมันมีอะไรบนหัวด้วยมันค้างคาใจมานานแล้วอ่ะ คือเป็นวงแหวนสีทองอ่ะเท่เกิน ไป เตรียมตัว ไอ พี แด่เพื่อนๆทุกคน โอ้โห เฮ้ย พวกเขาก็ไม่ธรรมดากันเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเอาให้ล้มทุกตัวเลยนะครับสี่ตัว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ด้วย step การฟังเสียงของผม
มันยอดมาก
ที่ฝึกฝนมาอย่างยาวนาน เฮ้ย เฮ้ย เจอเดวิดคิงแล้วว่ะ แต่เราจะเอาคนนี้ก่อนนะครับ เครื่องเขาเราก็ปล่อยเขาซ่อมกันไปนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย วิ่งไกลจัง วิ่งไกลจุงเบยอ่ะ วิ่งไกลจุงเบย วิ่งดิ วิ่งดิ รัก รักเพื่อน รักเพื่อน ทุกคนจะบอกผมโหดร้ายเกินไปหรือเปล่านะ แต่ความจริงไอ้พวกนี้มันเนี้ย เออ เอาจริงพวกนี้ก็เป็นคนที่พอมีฝีมือพอสมควรนะครับผม ผมไม่ได้อยากจะโม้นะครับ แต่พอดีผมโหดเกินไป มันเลยดูเหมือนผมไม่อ่อนให้เขาเลยอะ เดวิดคิงก็จะไปอยู่อีกโซนนึงนะครับ เท่าที่จำไม่ผิด โอเค เราต้องเล่นเฟดดี้นะครับ เราต้องวางแท็บ พังๆกับพุ่มไม้นะครับผม ด่านนี้ถือว่า ตอนนี้ผมก็จะเข้าโหมดเงียบนะครับ ก็จะโอ้พวกเขาก็ช่วยกันรัวๆเลยอ่ะ ไม่ได้แล้ว ผมว่าผมต้องไล่โอ้โห แม่งไม่สายแบกว่ะ ห้องนี้ไม่สายแบกนะครับทุกคน ผมว่าไม่รู้นะครับว่าทุกคนอยากเล่นเกม เอ้ยอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับผม เพราะว่าไม่มีใครคอมเมนต์ผมเลยนะครับหรือว่าผมไม่ดังอ่ะ ผมว่าเศร้าเป็นนะครับทุกคน เฮ้ยเขารักษาเส้นสองคนแล้วว่ะ อ่า ไอ้นี่ รักเพื่อนเหรอ รักเพื่อนเหรอ เดี๋ยวเอามึงตายคนแรกเลย เฮ้ย เหยียบกับดักคนเทพด้วยอ่ะ จะหนีไปไหนอ่ะ หนูจะหนีไปไหนอ่ะ ผมขอคนนี้ตายก่อนเลยนะครับ ถือว่าคนอ่อนแอผมจะไม่ปล่อยไว้นะครับผม โอเค พวกแรงประมาณแรงต่ำๆแบบนี้ก็จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องใช้ skill อะไรมากนะครับ ใครที่เข้ามาเป็นฆาตกรนี่ก็ถือว่า จิ้มๆเลยนะครับ ไปเลยมีใครช่วยหรือเปล่า เฮ้ยมีผู้ช่วยว่ะมีคนช่วยว่ะ แต่ไม่รอดอยากช่วยแต่มันไม่รอดไงครับทุกคน เอาเฮ้ย เฮ้ยคานมาตรงนี้ตอนไหนเนี่ยคือว่าหาศพหายไปแล้ว เรากระทืบเอ้ยเราแขวนคนทีนึงจะได้กระทืบเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ เฮ้ยคนนี้เขาดิ้นแรงอ่ะ ก็ตายไปก่อนเลยคนแรก อาร์ ไอ พี ขอโทษด้วยนะครับผมที่ผมไม่ได้ปาณีใครๆเลยทั้งสิ้นนะครับ แต่จริงๆครับทุกคนผมไม่ได้เล่นนานก็ คิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่ปวดหัวพอสมควรนะครับ เอาเฮ้ยแม่งไม่เกรงกลัวจริงว่ะแม่งไม่เกรงกลัวจริงว่ะเฮ้ย ไม่เถียงเกินไปแล้วนะ เฮ้ย ไม่เกรงกลัวผมเลยเหรอผมสามมายืนตั้งข้างหลัง โอ้เราจะเดินวนทำไมอ่ะ ผมยังเป็นน้องอ่อนให้อีกไหมนี่ อ่าครับเดวิดคิงตัวตัวโหดเลยนะครับตัวนี้ เดวิดคิงตัวเปิดอะง่ายๆ มันตัวพลิกเกมแล้วเปล่าโอเคเมื่อกี้เราจำเสียงได้นะครับว่ามีคนขึ้นไปบนนี้นะครับ เย้โดดลงไปแล้วเราก็ตามไปดิ เอ๊ะ หลอกหลอกหลอกไอ้นั่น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  มาดิไม่ไม่ใช่แหละ ลองไล่ตอนเขานะครับตอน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 โอเค เย็บงา วางไม้โอ้โอ้เรากระแทกไม้ไปเลยนะครับผมอย่าไปเสียฟอร์มนะครับเฮ้ยทำไมทำกันอย่างเช่นนี้อ่ะทำไมเจ้าทำกันเช่นนี้ล่ะ ไอ้กระบอกไหวเด้อ อ่าอ่าอ่าคนนี้แม่งเจ๋งว่ะคนนี้แม่งเจ๋งว่ะ คุณจะมาล้อหลอกผมหมอมันไม่ใช่เรื่อง ไปช่วยกันเก่งขอแขวนคนนี้ก่อนเลยละกัน อ่า โอเคคนนี้ก็ขึ้นตะแขวนรอบแรกนะครับ ตะขอนะครับตะขอไม่ใช่ตะแขวนอะไรของกูวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะ โอเค เอาไม่มีคนล้มอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอ อ๋อโอเคครับผมได้ยินเสียงแล้วนะครับอยู่ด้านซ้ายผมนี่นะครับ เอ้า โอ้เนียนเกินเดวิดคิงพ่อลูกเอ๋ยพ่อลูกอ่อน เครื่องเขายังขยันซ่อมกันอยู่นะครับผม แล้วผมก็จะไปซ้ำเครื่องที่เขาซ่อมกันนะครับ อืมมีผู้หญิงมาด้วย อ้าวไม่มีหรอ มีสิ นั่นไง เสียงมันอยู่ด้านนี้นี่เองอ่ะ อีนี่ ต้องขอบูชันหน่อยโอเคอะเดี๋ยวเราไปวนเพื่อนคนเดิมนะครับน่าจะมีคนไปช่วยมันรักกันจริงนะครับแก๊งนี้ มันจะมาน้องรัก รักกันจริงอย่าทิ้งกันเลย พี่ลูกเคยทำไมพี่ไม่ดัง จะมาระบ่นความในใจเธอให้ฟังเนี่ย จะมาบ่น โอ้ ถ้าสมมติคลิปวิดีโอนี้ผมพูดมากไปผมก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมผมก็ไม่รู้จะ entertain ทุกคนยังไงนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราก็ได้ผู้สังหารนะครับ <laughs> และติดตามชีวิตเขานะครับว่าเขาจะทำอะไรต่อไปนะครับ เฮ้ย เยสเขาพุ่งตรงเลยครับ เฮ้ยเขาไปช่วยเพื่อนอ่ะเขารักเพื่อนจริงอ่ะ โฉเอาเฮ้ย รอดไปได้ไง ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ผมทำเป็นเล่นนะครับ ถ้าผมไม่ทำเป็นเล่นป่านนี้ประมาณหนึ่งนาทีก็เอา เฮ้ย
Nope.
แม่งระดับจูฟอร์มาสเตอร์ว่ะ เฮ้ยแม่งสเต็ปโจ๊กได้อยู่วิ่งเบี่ยงนะเนี่ย โอเคอันนั้นนั่นนั่นนะ เฉาะเอาเฮ้ยแม่งล็อกหลอกล้อหลอกผม หมีโอ้โหอะไรอ่ะสู้เขาไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะวิ่งมาดักไม้ผมเหรอไม่มีทางอ่ะไม่มีทางอ่ะ โอเคครับผมว่าจะเอาไปแขวนห้อง วี ไอ พี บูชาทุกท่านด้วยนะครับ โอ้ย ส่วนใครที่แพ้ในเกมนี้ผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมแต่ผมว่าเอาแต้มเลือดมาเซอร์ไพรส์แล้วนะครับก็ไม่น่าจะ เป็นไรแล้วนะครับ โอ้แขวนกันไปเลยเรียบร้อย อะไรอ่ะคือแรงยี่สิบเดี๋ยวนี้คนมันกล้าขนาดนี้กันเลยหรอ เอา อีกคนหนึ่งเราหาไม่เจอนะครับ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยโอเคแกไม่หนีก็โอเค ไม่หนีก็โดนหน่อยโดนหน่อยโดนพี่หน่อยนะน้องน้องชาย ตายตายตาย แล้วคนสุดท้ายนะครับที่เขายังไม่ทิ้งความฝันนะครับเขายังคิดว่า จะหลุดจากตะขอได้อยู่นะครับผม โอเคผมก็จะปล่อยเขาไว้ตรงนี้นะครับใกล้พี่เด็กบูชาเด็กน้อยด้วยนะครับผม โอเค ต้องขอโทษทุกๆท่านด้วยนะครับผมที่คลิปวิดีโอนี้ผมอาจจะปากดีปากเก่งเกินไปนะครับแต่ความจริงผมก็น่าจะโหดพอสมควรแหละ โอเคอุ้ย ตรงนี้ก็มีเครื่องเสร็จแล้วนะครับผม เฮ้ยเมื่อไหร่จะปล่อยตะขออ่ะ อ๋อเขาจะยื้อเวลาให้เครื่องเราได้กระทืบเครื่องนะครับ ดูดิ เกมหนึ่งก็จบง่ายเกินไปหรือเปล่า ผมบอกแล้วเพื่อนๆถ้าผมเล่นฆาตกรเนี่ยไม่มีใครรอดน้ำมือผมไปได้หรอก โอเคฆาตกรไร้ปราณีดีๆไม่มีใครรอด แต่ไม่รู้แรงจะขึ้นไหมนะครับผม แต้มตอนนี้ก็ได้มาประมาณ โอ้โหสองขีดเราได้แต้มมาสองขีดเลยนะครับตอนนี้เพราะเป็นแรงยี่สิบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับถ้าเป็นแรงทั่วไปก็อาจจะได้ประมาณขีดหนึ่งนะครับผม เลเวลก็ขึ้นประมาณก็เพิ่มมาเยอะพอสมควรนะครับผมได้แต้มประสบการณ์ที่แปดร้อยเก้าสิบหกนะครับ โอ้ยแต้มตอนนี้ผมได้ไปที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับแต่แต้มคนอื่นก็ดูดิโอ้โห ผมรู้สึกละอายใจว่ะต้องมาตบไก่อะแต่ไงก็ขอขอบคุณสำหรับคลิปวิดีโอดีๆอย่างนี้นะครับผมทุกคนโอเคถ้าสมมุติถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจแล้วกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปหรือว่ามีกำลังใจมากวนตีนท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ โอเคส่วนคลิปนี้ผมก็ไม่น่าจะมีอะไรระบายใจอีกแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปดูคลิปที่ผมเพิ่งลงไปด้วยนะครับถ้าสมมติช่องผมลงลงคลิปช้าไปตอนไหนเนี่ยผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีช่วงนี้ผมก็ มีหน้าที่เรียนหนังสือแล้วก็ทำการบ้านทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้นะครับม.ปลายมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน see you again เจอกัน ยาฮู ผมว่าคลิปวิดีโอนี้ผมบ้าไปแล้วนะครับ